นะ
เจริญพรครับ
พระอาจารย์นะพระอาจารย์นี่อยู่กับหลวงปู่คำพันธ์มาเลยนะ
ก็ ถ้าจะว่าตามศักดิ์ ก็ถือว่าเป็นหลาน
อ๋อเป็นหลานเหรอฮะโอ้ หลาน
เพราะสมัยก่อน ตอนสมัยเขาเรียกว่าผกคเนาะ
ครับ
คอมมิวนิสต์ คือปู่หลวง ปู่พระอาจารย์
ครับ
กับหลวงปู่คำพันธ์ เป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นเพื่อนกัน
อืม
หลวงปู่มาตั้งบ้านมหาชัยที่แรก
ครับ
ก็ เท้าความเนาะคือปู่ของพระอาจารย์เป็นกำนัน
ครับ อืมเป็นกำนัน
เป็นกำนันสมัยแต่ก่อน
อ๋อ ครับ
ทีนี้หลวงปู่คำพันธ์ก็ย้ายมาจากหนองหอย ย้ายมาจากหนองหอยนาแก
ครับ
เหตุที่ย้ายก็หมายถึงว่า อะไรเขาเรียกว่า แรงเนาะแรง
อืม
พื้นที่แรงมามหาชัย
พื้นที่ ครับ
ก็ ก็รู้จักกับปู่ของพระอาจารย์อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเป็นกำนันตำบลป่าปาก
อืม
เพราะแต่ก่อนมหาชัยขึ้นกับป่าปาก
อ๋อครับ
ทีนี้ก็ปู่ก็มาสร้างบ้านพามาสร้างบ้านมหาชัย ก็เที่ยวไปเที่ยวมา อยู่กับ ปู่พระอาจารย์
ครับ
ก็ไปอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเรื่องข้าวไม่ว่าเรื่องอะไร แต่ก่อนเวลาจะประชุม พระต้องเดินนะ
อืม
เดินจากมหาชัยไปหา เจ้าคณะอำเภอป่าปาก
ครับ
คือเจ้าคุณแพง
อืม
ต้องเดินเข้าไป
ครับ
ก็ หลวงปู่เดินทางเข้าไปก็จะไปพัก ส่วนมากก็จะพักที่วัด
อืม
แล้วก็ขากลับมาก็จะเอาข้าวมา มหาชัย
ครับ
ก็จะเป็นประจำ
อืม
ทีนี้ก็ เหตุที่พระอาจารย์ ไม่ใหม่
อืม
ตอนสมัยเรียนสมัยแล้วก็ธรรมดา
ครับ
ของผู้ชายนะท่าน
ครับ
ก็เป็นปกติ
อืม
ปู่ส่วนมากพระอาจารย์ไม่ค่อยอยู่ติดบ้าน
อืม
เพราะสมัยก่อนนะพ่อของพระอาจารย์ เป็นปลัดอำเภอ
เป็นปลัด อืม
ทีนี้ส่งพระอาจารย์ไปเรียนแต่เด็กเรียนอยู่กองบินหนึ่งโคราช
อืม
เรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลกองบินหนึ่งโคราชอยู่กับป้า
อืม
พอป้าพระอาจารย์ ลุงพระอาจารย์เป็นทหาร
อืม
อยู่ค่ายสุรนารี
ครับ
พระอาจารย์ก็จะไปเรียนที่นั่น ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้มาบ้าน เป็นคนที่ไม่ค่อยติด บ้านเกิดตัวเอง
ครับ
ไปมาก็จะเข้าวัดไปหาปู่
อืม
ก็พูดง่ายว่าพูดเป็นภาษาคฤหัสถ์ก็ตัวเขากลับบ้านบอกอยู่กับห้องนี่แหละ ปู่ว่า
อ๋อ
นี่แหละ เวลา จะเขาเรียกว่าถ้าเป็นคฤหัสถ์คำพูดคฤหัสถ์ก็เหมือนว่า เวลาไปกินข้าวกินข้างหลังเขาซะไปกินข้างหลังพุทธนะ
ครับ
ส่วนมากก็สมัยนั้นนะปู่นะ ท่านจะ เอา ข้าวที่เหลือเนี่ยไว้ให้ลูกศิษย์ เมื่อท่านฉันเพล แต่ก่อนมันนี่ฉันไม่ค่อยดีท่านนะ
ครับ
เขาเรียกว่า ต้นมะเดื่อเห็นไหมท่าน
อืม
ต้นมะเดื่อเนี่ยปู่ก็จะเอาลูกมะเดื่อ
อ่าฮะ
มาทำเป็นน้ำพริก
ครับอ๋อ ฮะ
แต่ก่อนนะ
ครับ
ก็จะฉันพระนี่ก็ฉันกันแบบนั้นแหละ
อืม
กับพระอาจารย์ตรงนั้นที่อยู่ตอนแรกก็ไม่ได้บวช ปู่ก็กล่อมทุกวันทุกวัน
อืม
กล่อมให้บวช
อืม
ท่านก็เล่าเรื่องโลกภายนอกให้ฟัง
ครับ
ว่ามันเป็นทุกข์ยังไง
อืม
อยู่ภายนอกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ท่านก็เล่าตามธรรมที่ท่านสอนท่านปฏิบัติ เราก็นั่งฟังท่านบอกเอ้า ลองบวชเนี่ย ลองบวชเนี่ยสักอาทิตย์แรกก็คิดว่าบวชเนี่ยก็ปู่ก็คงจะ ไม่ คงจะไม่ให้เราบวชพระมันคงคิดในใจ
ครับ
ท่านแรก
อืม
นี่บวชเนี่ยปั๊บท่านก็ สอนธรรมะ แล้วก็ให้เข้าไป สอนธรรมะทุกวันทุกวัน คล้ายๆกล่อมจิตภาษาบ้านภาษาฆราวาสเนาะภาษาฆราวาสเรียกว่ากล่อมจิต
อ๋อ คือพูดง่ายๆเนี่ยก็อยากจะให้พระอาจารย์บวช แต่เท่าที่ดูประวัติการศึกษาพระอาจารย์เนี่ย พระอาจารย์เรียน ดีนะ
ใช่ท่านเพราะว่าจบมาพระอาจารย์ก็เคยทำงานอยู่ ทำงานสักพัก มันก็เป็นความเบื่อหน่าย
โอ้พระอาจารย์ไป จบด้านกฎหมายมาตอนไหนฮะตอนที่เป็นฆราวาสหรือว่า
เป็นฆราวาส
เป็นฆราวาส โอ้พระอาจารย์จบกฎหมายมา
จบใช่
โอ้
พ่อแม่พระอาจารย์มีลูกอยู่5 คน
อืม
พระอาจารย์เป็นคนกลาง
ครับ
เราเนี่ย คิดว่าเราถือทิฏฐิ
อืม
อาจจะใช่
ครับ
คิดว่าพ่อแม่ไม่รัก
โอ้
เพราะพ่อแม่ส่งเราไปแต่เด็กไง
อ่า
ส่งไปเรียนอยู่โคราชแต่เด็กท่าน
อืม
ก็เลยคิดเป็นฝังใจว่าพ่อแม่เนี่ยไม่รักมีลูก5 คนมีเราคนเดียว
อืม
ที่ว่าพ่อแม่ไม่ค่อยใส่ใจ
ครับ
คือความคิดของเด็กมา
อืม
มันก็เป็นความคิดที่เราไม่มีสติ
อืม
หารู้ไหมว่าพ่อแม่ที่ตั้งที่ให้เราไปเรียนไกลเพื่อให้เรามีความรู้
ครับ
เพราะว่าโรงเรียนแถว ช่วง แถวๆนี้มันก็ไม่ค่อยมีในแต่ก่อน
ครับ อืม
นี่ก็คิดว่าพ่อแม่ตัวเองเมื่อละไม่ค่อยอยู่ติดบ้าน ไม่ค่อยอยู่ติดบ้านก็มีอะไรคือหนึ่งคือไปวัด
ครับ
คือไปวัดที่ว่าเครือญาติพี่น้องอยู่ในความคิดของวัยรุ่น
อืม ครับ
เป็นอย่างนั้น
อืม
พอได้บวชเป็นเณรท่านก็พูดทุกวันทุกวันเรามาเป็นอย่างนี้ ท่านก็บรรยายให้ฟังพูดกล่อม
ครับ
ก็นวดท่าน นวดท่านก็กล่อมตื่นแล้วก็ นี่แหละเขาเรียกว่าตำหมากเนาะตำหมาก ให้ท่านฉัน กล่อมทุกวัน
ครับ
ช่วง4 ทุ่มไปถึงตี 3 ทุกวันทุกวัน
ครับ
แรกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยคิดว่า7 วันก็สึกเดียว
อ๋อ
ท่านบอกตอนนั้น7 วันก็สึก
ครับ
ก็ท่านบอกว่าบวช7 วันก็พอ
อืม
พอถึงเวลา อาจจะเป็นวาสนาเราจะได้บวชก็ได้ท่าน
ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า เบื้องหน้าเป็นยังไง พอถึงเวลา ปู่ท่านก็เลยเป็น เจ้าภาพบวช
อืม
เป็นเจ้าภาพบวชพระ
ครับ
ปลายปี37
อืม
เป็นเจ้าภาพบวชพระ ก็เลยเตรียมให้บวช
ครับ
ลองบวชสักพรรษาหนึ่งความคิดของตัวเอง คืออยู่วันต่อวันไงคือความคิด
ครับ
ตอนนั้นอยู่วันต่อวันพรรษาหนึ่งก็พอ นี่ห่วงเข้าพรรษา เหตุที่อยู่นาน หลวงปู่ท่านเล่า เรื่องสิ่งที่เรามองไม่เห็น
อืม
พระอาจารย์ก็แปลกอย่างเดียว คือเป็นคนที่ต้องการพิสูจน์
อะไรอ่ะพระอาจารย์เดี๋ยวผมขอนี่อะไรที่สิ่งที่มองไม่เห็น
สิ่งที่มองไม่เห็นหนึ่ง ดวงวิญญาณ
อ๋อ
สองเหล่าเทวดาสาม นาคราช
อ๋อ
ในตำนาน
ครับ
หลวงปู่ก็เล่า พระอาจารย์ก็เป็นคนแปลกอย่างหนึ่ง
ครับ
สิ่งที่เราไม่เห็นนี่ไม่เชื่อ
อืม
พระอาจารย์ที่เป็นนิสัย คือเราต้องเห็นก่อน
ครับ
คือเราต้องเห็นก่อนถึงเชื่อ
ครับ ครับ
ทีนี้ ท่านก็เลยให้บวชก็เลยลอง
อืม
บวช
ครับ
นี่ท่านก็มาเล่าเรื่องการธุดงค์ ท่านธุดงค์ไปโน่นไปนี่ให้ฟัง
ครับ
พอท่านธุดงค์ไปโน่นไปนี่ให้ฟังเสร็จ มันจริงไม่จริงเนาะ คือความคิดของคนสงสัยท่าน
ครับ
คือมนุษย์เนี่ยมันมีความสงสัยทุกคน
อืม
สงสัยนี่เกิดขึ้นละ
ครับ
ไปแล้วเห็นตรงนั้นตรงนี้กรรมฐาน หลักวิปัสสนากรรมฐาน ท่านก็เล่า เหตุการณ์ต่างๆเวลาท่านธุดงค์ไปนู่นไปนี่ให้ฟัง ก็เล่า พยายามท่านก็ ให้นั่
ครับ
งฝึกสมาธิ
อืม
ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยเท่าไหร่นั่งสมาธิให้อะไรก็นั่งเป็นงูปลาไปนะ
ครับ
คือไม่ค่อยว่า นั่งไปก็มองไม่เห็นหรอกอยู่เลย ทำไงถึงพระอาจารย์ถึง ได้ส่วนหนึ่งของสมาธิ เพราะ คำที่หลวงปู่พูดง่ายภาษาฆราวาสท่าน คือท่านด่า
อืม
โอ้นั่งแค่นี้จะตายได้เองนี่เนอะทำไมไม่นั่งให้มันตายไปเลยอย่างนี้
อ๋อคำท่านว่า
เพื่อให้เรามีขันติ
อ๋อ
ทีนี้ก็ ให้เรา เสียใจนะพูดง่ายว่าเสียใจเนาะ
ครับ
ในเมื่อปู่ด่าเขาเนี่ยเขาก็ต้อง นั่งตายเป็นตายตายให้มันตายไปซะ
อืมอืม
ก็เลยตัดสินใจ นั่งอย่างเดียวหัน
อืม
นั่ง3 วัน 3 คืนเลยนั่งไม่ยอม เข้าไปหาท่านเลย
อืม
ตอนนั่งครั้งแรก ก็เลย รู้ว่า หนึ่งเวลาสมาธิมันเป็นยังไง
ครับ
เริ่มเลยเนี่ยเริ่มถามหลวงปู่กลับคืนดู
อืม
ถามหลวงปู่กลับคืนว่า เหตุ ยังไงยังไง ท่านก็พยายามสอนวิธี แนวทางปฏิบัติ มาตลอด แล้วก็ค่อยฝึกฝนไป สาเหตุตัวแรกเป็นอย่างนี้แหละ
ครับนะก็นะหลวงปู่นะหลวงปู่คำพันธ์นี่ท่าน นิสัยส่วนตัวท่านเป็นยังไงอะ
เมตตา
เมตตา
เป็นผู้ที่มีจิตเมตตาสูงที่สุด
ครับ อืม
สำหรับ
พระอาจารย์ได้อะไรจากท่านมาบ้าง
เหตุที่ได้เนี่ยเป็นอย่างนี้ท่าน
ครับ อืม
เพราะสมัยก่อนเขาเรียกว่าบ้านเราเนี่ย เขาเรียกว่าปอบเนาะ
ครับ
ปอบเยอะ คนโบราณสมัยนี้
ปอบ
ปอบ
ปอบเยอะ
ปอบเยอะ
อืม
หลวงปู่ท่านก็เริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มชราเนาะเริ่มชราเริ่ม
ครับ
ชาวบ้านก็โดนปอบเข้าโดนผีเข้าอะไรก็ให้หลวงปู่รักษา เราเป็นผู้เป็นพระอุปถาก
ครับ
ก็พยายามดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่นี่ท่านบอกท่านเหนื่อย
อืม
ที่เกียจไล่ไป
ไม่อยากไล่แล้วเหนื่อยอืม
เอาหน่อยที่สอนให้เรา
อ๋อ
ไอ้ความเป็นนิสัยเราอยากลอง
อ่า
อยากลอง
ครับ
ก็เอาสอนก็สอน
อืม
บางพระคาถาท่านก็จะได้กล่าววาจาให้เราจำบางพระคาถาท่านก็จะให้เราจด
ครับ ครับ อืม
เพราะส่วนมากนี่ถ้าเป็นพระคาถาที่ให้เราจำ ส่วนมากจะเป็นของสมเด็จส่วนมาก
โอ้ นะให้เราจำ
ให้เราจำ
อย่าง ยาวหรือสั้นนะพระอาจารย์
ส่วนมากไม่ค่อยยาวครับสั้น
อย่างให้เราจำเนี่ยสั้นๆเนี่ยเขาว่ายังไงอ่ะ
ส่วนมากหลวงปู่ท่านจะเน้นเรื่องพุทโธส่วนมาก
พุทโธ
กับสิทธิส่วนมาก
อ๋อ
ส่วนมากท่านจะเน้นแบบนี้
อ่า
เอาสิทธิเป็นที่ตั้งสิทธิหมายถึงว่าสูงสุดแล้วสิทธิกับพุทโธ
ครับ
ท่านจะเน้น
ครับ
จะเป็นคาถาบางคาถาที่เขาเรียกรักษาเนาะรักษาผู้คนที่ โดนทำร้ายโดนของ ก็ยาวอยู่
ครับ
แต่ถ้าเป็นบุญของเราเราจะได้
อืม
มันเป็นเนื้อดาวบุญของ ใครของมัน
ครับ
ที่หลวงปู่ท่านบอก
ครับ
เรื่อง ที่พระคาถาต่างๆแต่ส่วนมากนะ พระคาถา ต่างๆที่ท่าน ให้เรียน คืออยู่ในมนต์พิธีเราเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้หนีจากไหนคือมนต์พิธีอย่างเดียว
ครับ
ท่านบอกว่า108พระคาถา ไม่เข้าอยู่ในมนต์พิธี
อืม
หลวงปู่ท่านจะพูดอย่างนี้เลย
ครับ
แต่เพียงเราทั้งหลายใช้ ในมนต์พิธีไม่เป็นครับ
อืม
เราไม่รู้จักในการใช้
ครับ
ไม่รู้จักในการใช้เลยความศักดิ์สิทธิ์ก็เลย คนก็เลยไม่ค่อยรู้
อืม
ที่จริงมนต์พิธีที่เราสวดทุกวัน ล้วนแต่เป็นภาษาบาลีที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่เรามองไม่เห็นครับดูสิ ส่วนมากพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่กระทั่ง เจ้าคุณเกษม
ครับ
หลวงปู่เกษมท่านก็จะบอกว่าใน มนต์พิธีที่สวด
อืม
อาจารย์ทัน
อ่าฮะ
พอทันเพราะอะไรพอเดินทางไป กับหลวงปู่ เวลาหลวงปู่ไปปลุกเสก
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านสมัยนั้น สมัยที่พ่อแม่ครูอาจารย์แต่ผมยังอยู่
ตอนนั้นพระอาจารย์อุปถากเนี่ยนะก็มีนวดให้ตำหมากให้ ท่านฉันหมาก ฉันเยอะไหมครับ
ฉันมาเนี่ย ตามว่าเยอะไหมก็ เกือบทุกเวลา
อ่าฮะ
ที่ท่าน หลวงปู่นี่ไม่เคยนอนนะ
ไม่นอน
ท่านจะรู้สึกตัวตลอด
อืม
ทำไมพระอาจารย์ถึงพูดอย่างนี้
อืม
คือเวลาเรา ไปนวด
ครับ
ท่านจะเอาขาทับ นี่ไม่ให้ขยับ
อืม
นั่ง นวดอยู่นั่นน่ะจะปวดนะขานี่มันจะหัก ท่านก็ทับอยู่นั้นน่ะ
อืม
จนน้ำตานี่ไหลบางครั้ง เด็กๆน้ำตาไหลก็ ท่านก็ทับอีก พอถึงเวลาท่านจะลุกขึ้นมานั่งเทียน จะลุกมาอีก
อืม
พอ มาถึงจุดนี้พระอาจารย์ก็รู้ว่า ท่านฝึกให้เรามีความอดทน
อืม
ฝึกให้เรามีขันติ
ครับ
ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสอนมา
อืม
ตัวแรกน้ำตาไหลโอ้ยจะไปอย่างเดียว
อืม
จะไปเดียวจะหนีอย่างเดียว
ครับ
ที่ไหนได้พ่อแม่ครูอาจารย์สอน ให้เรามีขันติเป็นที่ตั้ง
ครับ อืม
ทีนี้ก็เลย ช่วงนั้นท่าน จะเรียนเรื่องธาตุ เปรียบเสมือนกับเจ้าคุณนอน
ครับ
หลวงปู่ที่เรียนตัวเรื่องธาตุธาตุนี้ ท่านที่สอนให้นะ
อืม
ตัวนี้ได้อยู่หรอก ธาตุนี้ได้อยู่ ตัวที่ได้อยู่น้อยเขาเบิ่งแล้วนะ แต่หลวงปู่ท่านจะสอนให้ศิษย์คือใกล้ชิดอย่างเดียว แต่ได้ไม่หมดธาตุ ได้แค่คนละสองธาตุ ในอีกสองธาตุมันจะมามันเอง
อืม
ถ้าสอนหนังสือธาตุปั๊บมันจะเป็นบ้าหลวงปู่
อ๋อ
ท่านจะเตือนเลย
ครับ
พอถึงเวลาอีกสองธาตุจะมาเอง
อืม
นี่คือหลวงปู่ท่านจะมีวิธีสอน
ครับ
ลูกศิษย์
อืม
ทีนี้ก็เลย ท่านก็เริ่มชราขึ้นเลยเอ้า ไปนั่งเทียนในห้องนี่มันนั่งบ่เป็นเนี่ยปู่ นั่งบ่เป็นเทียนเดี๋ยวที่สอนให้ ทีแรกตัวไปเบิ่งเทียนก่อนเด้อ ให้เบิ่งไงเด้เทียน ท่านก็เลยให้เพ่ง มองดูเทียนเนี่ย
อ่าฮะ
นั่งดูเฉยๆนั่งดู ไม่ต้องกระพริบตาให้นั่งดูก่อน
อืม
อาจจะมานั่งน้ำตาไหล ตอนแรก ไหลออกมา
นั่ง นั่งดูเทียน
นั่งดูเฉยๆห้ามกระพริบตา
ครับ
นั่งน้ำตาก็ไหลแสบตานะก็เลย
อืม อ่าฮะ
ดับแรก
อ่าฮะ
ตื่นเช้ามาก็ตาแดง แสบตา
ครับ
ท่านก็หัวเราะ
อืม
วันสองก็ให้นั่งอีกนั่งดูอีก